ดาดีดาดีดาดาดำ
ดอกพุดตานยามเช้าบานสวัย
มองแล้วเพลินดูเขาชวนเชิญชมชื่นใจ ครั้นตะวันพ้นขอบฟ้าพลันสีแปรไป กลีบขาวกลายเปลี่ยนเป็นชมพูรู้กลับกลาย ชวนใจชมนิยมไม่ห่างไม่จางจืดใจ พันไม้อื่นใด จะหาใดไหนเทียมทันพุดตานสวรรค์ สายันเย็นสีกลายกลับเป็นสีแดงพลัน ดอกพุดตานเจ้างามตระการแสนรื่นรม คนโตไม่ได้ยินเสียงเท่าไหร่เลยนะ เสียง